สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการซ่อนแชทและก็วิธีการยกเลิกการซ่อนแชท ใน Messenger ของเรากันนะครับ ก็จะมีอยู่สองส่วนกันนะครับ ในสำหรับคลิปนี้ ก็จะทำผ่านในส่วนของ แอปพลิเคชัน Messenger ที่มือถือกันนะครับ ก็เริ่มต้นในส่วนแรกกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้ามาในส่วนของ Messenger กันได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของแชทนะครับ ที่เราจะซ่อนค้างค้างไว้กันได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นแชทแชทนี้กันนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของแชท Messenger ค้างไว้กันแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปกันเลยนะครับ หลังจากที่ในส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมาตามรูปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของการเก็บถาวรกันนะครับ หลังจากที่เราเลือกส่วนของเก็บถาวรกันแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังในหน้าแชทของเรากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของแชทที่เราได้ทำการซ่อนนะครับ ก็ได้ หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะไปในส่วนดูในส่วนของ ประเด็นที่สองกันนะครับ ก็จะเป็นส่วนการดูในส่วนของแชทที่แชทนะครับว่าซ่อนไว้ที่ไหนกันนะครับ ก็ยังจะอยู่ในหน้าแชทเดิมกันนะครับ ก็ให้เราไป หลังจากหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของขีดสามขีดนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ ด้านบนซ้ายมือกันนะครับ โทษทีครับ ก็ให้ทำการคลิกจุดสามจุดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของจุดสามจุดนะครับ ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ ที่มาจากทางซ้ายนะครับ ตามรูปกันนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไป ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดเก็บนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางด้านล่างสุดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกในส่วนของการจัดเก็บแล้วนะครับ ในในขั้นตอนถัดมาเราก็จะเข้ามาในส่วนของการจัดเก็บกันนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนการจัดเก็บ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของข้อความนะครับ ที่เราได้ทำการซ่อนไว้เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าของการจัดเก็บกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะคืนค่าในส่วนของข้อความกันนะครับ ให้ไปอยู่ในหน้าแชทปกติกันนะครับ โดยในขั้นตอนนี้นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของเอ่อข้อความนะครับ ที่เราจะ คืนค่าให้ไปอยู่ในหน้าแชทกันนะครับ ก็ทำการคลิกข้อความเพื่อยกเลิกการซ่อนกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของข้อความแล้วนะครับ ในส่วนของข้อความก็จะหายไปจากในหน้าของการจัดเก็บนะครับ แล้วเราก็จะมาตรวจสอบในส่วนของข้อความ ที่อยู่ในหน้าแชทกันนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบข้อความที่อยู่ในหน้าแชทกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของข้อความแชทนะครับ ก็กลับมา แสดงในหน้าแชทเป็นปกติกันแล้วนะครับ ก็ ก็จะแสดงประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปหน้าวิธีการซ่อนแชทนะครับ และวิธีการดูว่าแชทที่ซ่อนในแชท Messenger ของเรานะครับ อยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ